สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำแซนด์วิชแยมส้มลูกเกดแบบง่ายๆครับผม วันนี้เราจะมาทำแซนด์วิชแบบใส่กล่องนะครับผม วัตถุดิบของเราก็มี ปังปอนครับ แยมส้มครับ มีดครับมีดปาดมีดสไลด์ครับผมแล้วก็มีลูกเกดครับ แล้วก็กล่องครับเพื่อนๆแล้วก็ที่เย็บกระดาษ แล้วก็ผ้าไว้เช็ดมือของเราครับถ้ามีเพื่อนๆมีสติกเกอร์ก็เตรียมสติกเกอร์ไว้ด้วยนะครับ ไว้เพื่อติดครับ เรามาลงมือทำกันเลยครับเพื่อนๆ ปังปอนของเราออกมาเลยครับผม ผมจะทำให้เพื่อนๆดู4ชิ้นนะครับผม มันจะมีแผ่นสุดท้ายนะครับของปังปอนนะครับ เรา ปาดตรงที่มันแข็งๆออกหน่อยนิดนึงครับเล็มๆออกนิดนึงครับเพื่อนๆ ตรงที่มัน แผ่นสุดท้ายครับ เราก็ทำการ สไลด์ขอบ ขนมปังของเราออกให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องสไลด์ออกให้มันเยอะนะครับเพื่อนๆนิดเดียวพอให้พอสวยครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจน้ำสลัดแซนด์วิชหมูหยองไก่หยองก็ทักลิงก์ใต้คำบรรยายวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆ เรา ปาดสไลด์ ปังปอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการ ปาดถุง แยมส้มของเรานี่นะครับ มาเลยเรียกง่ายๆครับแยมส้มไปเลยครับ พิมพ์ลิง เราก็ เอาแยมส้มของเรานี้นะครับ บีบลงไปนี้เลยนะครับเพื่อนๆใส่ให้ทั่วแผ่นครับ ปังปอน4แผ่นนี้เราจะสามารถทำแซนด์วิช ได้อยู่2ชิ้นนะครับเพื่อนๆ นำไปทำขายชิ้นละ10 บาทครับผม ทำแบบง่ายๆครับ เราใส่แยมส้มของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาลูกเกดของเราลงไป ลูกเกดนี้เพื่อนๆควรนำไปแช่น้ำก่อนนะครับเพื่อนๆก่อนที่เพื่อนๆจะเอามาใช้ครับ เพื่อนๆเอาลูกเกดไปแช่น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นไว้สักประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เราก็จะได้ลูกเกด มันถ้าเราไม่แช่น้ำมันจะแข็งครับลูกเกดของเรานี้ ผมจะมีคลิปที่บอกวิธีการแช่ลูกเกดไว้อยู่นะครับไปหาดูกันได้ครับ เชฟไก่ดูดนิ้วครับผม เราใส่ลูกเกดให้พอประมาณนะครับเพื่อนๆ ทำไมผมถึงเรียกซ้ายแยมส้มนี้นะครับมันเข้ากันกับลูกเกดมากครับแยมส้มนี้ครับ ผมก็เลยเรียกใช้เป็นแยมส้มลูกเกด เราก็ใส่ลูกเกดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาผ่าครึ่งได้เลยครับเพื่อนๆผ่าครึ่งเพื่อจะทำให้มันเป็น แซนด์วิชแบบสามเหลี่ยมครับผม เรามาดูก่อนนะครับเวลาเราจะปาด ไปทางไหนครับป้ายมาทางนี้เราปาดมาทางนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะปาดไปทางนี้แซนด์วิชเห็นไหมครับน้ำสลัดของเรามันจะ อยู่สั้นๆเนี่ยถ้าปาดไปทางนี้เราควรปาดไปฝั่งนี้มัน เราป้ายลากยาวมาฝั่งนี้ครับผม เราก็ทำการ ปาดได้เลยครับเพื่อนๆ กดนิ้วกดมีดให้มันเบาๆนะครับไม่ต้องกดลงแรงนะครับค่อยๆถูไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆถ้าเราทำแรงเดี๋ยวลูกเกด มันไม่ขาดแล้วจะทำให้แซนด์วิชของเราเสียรูปได้ครับเราก็ดึงแบบนี้ได้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับ แซนด์วิชแยมส้มลูกเกดของเราครับผม เรามาดูวิธีการใส่กล่องได้เลยครับเพื่อนๆ เราเอากล่องของเราออกมาแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเอาแซนด์วิชแยมส้มลูกเกดของเรานี้ลงนะครับ วิธีใส่กล่องนี้นะครับเพื่อนๆ มันจะมีด้านยาวกับด้านสั้นอยู่นะครับ เพื่อนๆควรเอาด้านยาวมาไว้ฝั่งที่เป็นรอยต่อของกล่องนะครับ เวลาเราพับลงแบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาด้ายยาวไปแบบฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มันจะดูยาวกว่าเห็นไหมครับ มันจะเลยกล่องออกมาครับเพื่อนๆ นี่ครับ เพื่อนๆควรเอามาฝั่งนี้ครับ เวลาเราปิดกล่องมันจะปิดลงได้ง่ายและเราก็ทำการเย็บแม็กของเราลงไปได้เลยครับเพื่อนเอาไว้เวลาทำขายเป็นอาชีพเสริมครับเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆกลับจากที่ทำงานมาแบบนี้ครับ เวลาชั่วโมง2ชั่วโมงเราก็นำไปทำขายได้เลยนะครับเพื่อนๆ เอาแม็กของเราก็จะเสียแล้วครับ เย็บไม่เข้า
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The Past is where it stays, way back a year ago.
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยน แม็กใหม่ก่อนนะครับ เราไปเปลี่ยนลูกแม็กมาใหม่แล้วเมื่อกี้มันแม็กไม่เข้าครับผม <laughs> อย่างนี้แม็กง่ายหน่อย
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. Seen a lot of change, been through
นี่ครับเพื่อนๆ
Things are not the same as they were a year
แซนวิชแยมส้มลูกเกดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เราก็ทำการติดสติกเกอร์กันเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆยังไม่มีสติกเกอร์ก็ยังไม่ต้องติดก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีก็ มันจะทำให้แซนด์วิชของเราดูดีขึ้นครับผม เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ออกมาเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ เชฟไก่ดูดนิ้ว สวัสดีครับผม